รถไฟคันนี้นะครับ เป็นรถจักรไอน้ำนะครับ โมกุล C ห้าสิบหกนะครับ
ซื้อมาจากไหนทราบไหม
อ่า เป็นของญี่ปุ่นครับ
ของญี่ปุ่นซื้อมาประมาณนานเท่าไหร่แล้ว
ครับ ก็ตั้งแต่สมัยสงครามโลกอะครับ
อ๋อ
ครับผม
กี่ปีแล้วล่ะ
ก็โอ้โห ถ้าจะนับอายุรวมของท่านท่านทวดเลยจริง ๆ ก็เกือบจะร้อยปีแล้วครับแปดสิบกว่าปี เกือบจะร้อยปีแล้ว
อ๋อเกือบร้อยปีก็อายุเกือบเท่ากันสิ
โอ้เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว <laughs>
การดูแลอะไรเขาที่ใช้งานจนป่านนี้อายุเกือบร้อยปีเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไง
เสร็จงานสะพานเนี่ยครับ ก็คือจะลากไปเก็บ แล้วก็คือว่าจะเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เคลือบจระบีเพื่อป้องกันการเป็นสนิม ถ้าเป็นการบำรุงรักษาเกี่ยวกับทำความสะอาดนี่จะประมาณสามเดือนหรือสามเดือนครั้งถึงสี่เดือนครั้ง แล้วแต่ครับ การไปโชว์นี่คือถ้าเป็นรถฟืนรุ่นรุ่นนี้นะครับ คือจะเป็นที่
เออ
งานสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่างเดียวเลยครับ
ต้องดู เตรียมพร้อมออกงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเราเตรียมยังไง
ทดลองติดเตาเพื่อเช็คความพร้อมของของระบบต่างๆ ที่ต้องต้องใช้งานส่วนเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ครับว่ามีปัญหาอะไรไหม
อ่าฮะ
ก็จะดูแลนะตรงนั้น
อืม
พอเสร็จนะตรงจุดนั้นแล้วก็คือจะมาเริ่มขั้นตอนการทำความสะอาด
อืม
เช่น ล้อพวกทองเหลืองหรือว่าส่วนเคลื่อนเคลื่อนไหวต่างๆ แล้วก็จะมาเช็ดขัดทำความสะอาดเพื่อให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น
อืม อ่าฮะ เคยมีปัญหาไหมระหว่างการแสดงโชว์แล้วรถมันหยุดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารถเกิดมีปัญหาปุ๊บ เราเปลี่ยนคันอีกคันหนึ่งมาทำการแสดงแทนได้ใช่ครับ
อืมมีสำรองมีสำรอง เห็นบอกว่าต้องมีการต้มน้ำใช้กาใหญ่อะไรขนาดไหนหม้อต้ม
อ่าหม้อต้มก็นี่เลยครับ เห็นสีเขียวๆด้านหน้าใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ส่วนกลางเลยครับ ในกลมๆนะครับ จะแบ่งเป็นสามส่วนตรงกลางคือเป็นหม้อต้ม ถังที่เห็นเป็นรูปรฟทเนี่ยครับ ข้างในคือน้ำทั้งหมดเลย
อ๋อหลังจากต้มแล้วเป็นไง
ใช่ครับ ก็จะเกิดเป็นไอเอาไป
อืม
ใช้งาน
ครับ
คือรถจักรไอน้ำเนี่ยจะทำเป็นไอทั้งหมด
อืม
ใช้ไอไปสั่งการ
อ๋อ
ส่วนเคลื่อนไหวต่างๆ
ใช้เวลาต้มนานประมาณสักเท่าไหร่
กว่าจะทำงานได้เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับแล้ว
สองถึงสามชั่วโมง
แล้วแต่ไอสภาพฟืนที่เราใส่ออกไปว่า จะหนาแน่นขนาดไหน หรือว่าจะติดได้ทนนานขนาดไหน หรือไวขนาดไหนอะไร
โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปดูสักครู่หนึ่งแล้วก็เราจะผ่านเวทีการแสดงด้วยแล้วไปอยู่ข้างบนรถไฟดูที่ว่ามองจากข้างบนรถไฟมาข้างล่างเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้นะคะที่นั่งด้านในนะคะ ก็เกือบจะเต็มทุกที่นั่งแล้วนะคะ เดี๋ยว
พวกเขาต้องทยอยเดินเท้าจากบ้านโป่งมาถึงค่ายกักกันที่กาญจนบุรี ช่วงที่สร้างลำบากที่สุดพวกเขาต้องทำงานกันด้วยมือเปล่าเท้าเปล่า ความทุกข์ทรมาน คือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาได้รับรู้ก่อนที่จะจากไปพร้อมกับกาลเวลา เหลือเพียงความหวังว่าการได้มีชีวิตรอดผ่านไปอีกหนึ่งวันเท่านั้น